สวัสดีครับ พี่น้องครับ นี่มื้อนี้ได้ซุปเห็ดปวกพี่น้อง ใส่บักเขือยาวครับ แล้วก็มีผัก นี่ผักบุ้งลวก แล้วก็แตงนะครับ ขาดบ่ได้เลย นี่บักเขือเปราะเฮาครับ ปลูกเองครับพี่น้องครับ มากินเลย เว้าหลายแย่ห่าง ข้าวเหนียว ข้าวเที่ยงพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว โอ้ย มันคือหอมแท้ พุ้นน่ะ หอมเห็ดพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งเสาะดีๆ พี่น้อง ผักบุ้งปลูกเองครับ พี่น้องเห็ดปวก
โอ้
พุ่นน่ะ
มาหลีกินผู้เดียวแท้เนาะ
คือมาเงียบๆ
เอ๊ะ
เอ้ย กินข้าวนำกัน
เอิ้นแท้ว่า
เอ้า
โอ้ กินนำแน่ ป้า ได้อีหยังมื้อนี้ ได้อีหยังหั่น
ซุปเห็ดปวก
ซุปเห็ดปวก
แล้วก็ใส่บักเขือยาว
ใส่บักเขือยาวติ ป้า
ผัก
เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
มีข้าวเหนียวพร้อมติ
อุตส่าห์มาหลบกิน
มาหลบกินอยู่ข้างบักถั่วติ ป๊าด หลบกินอยู่ข้างบักถั่วพะนะ มาย่างมาบ่เห็นเด้นี่
มันฮ้อนแดดเนี่ย จะไปหาข่อยอยู่ป่าเขาพุ่นบ่มื้อกี้นี่
แม่น
เหนียวๆ เลยพี่น้อง ใส่เห็ดปวก
ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง แมงวันก็ตามปลาหมึกแห้งมาเนาะ
ย่างเข้ากันเลย
แซ่บก็ล่ะ ย่างเข้ากันเลย เห็ดปวกกับบักเขือเนาะ แซ่บ
เฮาอั่นขั่วพริกแล้ว มันก็เลยแซ่บ
ขั่วบักพริกใส่หัวหอมเนาะ พี่น้องคำใหญ่ๆ ผักบุ้งแก้วปลูกเองพี่น้อง
แต่ที่มันจังมาหลีอยู่ แมงวันมันก็ตามมาเห็น
ตามกินปลาหมึกเนาะ หวานแซ่บตัวละ ใส่กับผักบุ้งลวก
เนึบๆๆ ดีดี
แมงวันก็หลาย รถไฟตำกันแล้ว มาหลีกินผู้เดียว แซ่บๆ ผู้เดียวเนาะ เห็ดปวกพี่น้องพี่ เห็ดปวกไปได้มาเมื่อเช้านี่ พุ้นน่ะ
หวานต่วยเลย พี่น้อง
คุย